สวัสดีครับ ก็หายไปสักนาน เพราะว่าแบบเนี่ยผมไปนั่งคิดอยู่ว่าจะทำฤกษ์สามฤกษ์ที่เหลือ คือเพชฌฆาตฤกษ์ ราชาฤกษ์และสมโณฤกษ์ยังไงดี ก็นั่งเก็บข้อมูล นั่งคิด นั่งหาสิ่งต่างๆมาวิเคราะห์มาแบบหาข้อมูลว่าเราควรทำอะไรและทำอะไรถึงจะเหมาะที่สุดนะฮะ ก็ได้มาเป็นว่าเราควรจะเริ่มจากเพชฌฆาตฤกษ์ก่อน แล้วก็อธิบายตัวเพชฌฆาตฤกษ์ให้แบบเคลียร์ๆไปเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอพูดเกี่ยวกับเพชฌฆาตฤกษ์ดีกว่า ตัวเพชฌฆาตฤกษ์นี้จริงๆไม่ได้น่ากลัวหรือหมายถึงคนที่เป็นฤกษ์ประหารชีวิตแต่อย่างใดนะครับ คนที่อยู่เพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยเหมือนเป็นคนที่จิตใจห้าวหาญเด็ดเดี่ยว คือพร้อมท้า พร้อมชน พร้อมบวก แล้วเหมือนเป็นคนที่ไม่กลัวสิ่งใด ไม่กลัวอะไรที่แบบจะมาทำให้ตัวเองจะต้องเจ็บตัว หรือตัวเองจะต้องเดือดร้อน พูดง่ายๆ ถ้าเปรียบเทียบกับไพ่ยิปซี ก็เหมือนเป็นไพ่ justice นั่นเองฮะ คือเป็นคนที่ยึดถือความยุติธรรม และยึดถือสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลัก จะไม่ยอมทำในสิ่งที่ผิด แล้วก็จะไม่ยอมทำในเรื่องที่ต้องขัดใจตัวเอง หรือทำเพื่อความพอใจของคนอื่น ทำเพื่อความสบายใจของคนอื่น เลิกเพชฌฆาตฤกษ์จะไม่ทำ จะเอาความถูกต้องของตัวเองเป็นหลัก และเอาสิ่งที่ตัวเองคิด ตัวเองวิเคราะห์ ตัวเองแยกแยะ มาเป็นหลักในการตัดสินคนอื่น และทำแบบทำในสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองมั่นใจว่าถูกต้องและโอเค อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนดาบสองคม เพราะบางทีสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราแบบวิเคราะห์ไว้หรือเตรียมไว้ มันอาจจะผิด มันอาจจะแบบขัดแย้งกับความถูกต้อง ขัดแย้งกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชี้มาบอกมา มันก็อาจจะผิด แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความถูกต้องส่วนมากเพชฌฆาตฤกษ์จะเป็นฝ่ายถูกนะฮะ ถ้าถามว่าจะใช้เพชฌฆาตฤกษ์ในการทำอะไรนะฮะ ก็ส่วนมากจะใช้เพชฌฆาตฤกษ์ในการปลุกเสกวัตถุมงคล ปลุกเสกของที่ใช้ในเรื่องการแบบป้องกันภูตผีปีศาจ ป้องกันสิ่งต่างๆ พูดง่ายๆคือเพชฌฆาตฤกษ์เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นฤกษ์ไล่ผีนั่นแหละ ถ้าบอกนิสัยของเพชฌฆาตฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์ถ้าเปรียบเทียบเป็นนักมวย ก็เหมือนกับว่าเป็นนักมวยสไตล์ fighter ต่อยไม่หยุด แล้วแบบขยันต่อยคือ จังหวะในการต่อย จะถูกหรือจะผิด ยังไงก็ขอให้ได้ต่อยได้บวกไว้ก่อน ก็เลยทำให้ ฤกษ์ของเพชฌฆาตฤกษ์นั้นจะอยู่ใน สามราศีที่ขึ้นชื่อเรื่องความตรงและความถูกต้อง ก็มีราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุมภ์นะครับ คือจะอยู่ถึง สามนวางย่อย และมีอีกหนึ่งนวางย่อยอยู่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และราศีมีนนะฮะ คือมันอาจจะเป็นแบบฤกษ์ขาดฤกษ์แตก แต่ว่าเพชฌฆาตฤกษ์นี้ เป็นฤกษ์ที่ ถ้าใครได้ลองคบเป็นเพื่อน หรือได้คบเป็นแฟน จะเป็น ฤกษ์ที่ พร้อมจะให้ความสุขกับทุกคน แล้วแบบ ทุกคนก็รู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับเพชฌฆาตฤกษ์เพราะเพชฌฆาตฤกษ์พร้อมจะปกป้องทุกคน แล้วก็พร้อมจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และพร้อมจะเสียสละตัวเอง เพื่อให้คนอื่นสบายใจ เพื่อความถูกต้องของคนอื่น อะไรแบบนี้ ก็นี่คือสิ่งที่เป็น ตัวตนของเพชฌฆาตฤกษ์และเป็นเพชฌฆาตฤกษ์โดยรวมนะฮะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปเพชฌฆาตฤกษ์นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ แล้วคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ